ใน อี พี นี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการจัดโต๊ะคอมให้ปังนะครับ productivity กระฉูดมากๆเลย ซึ่งจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าการเลือกโต๊ะทำงานที่มีคุณภาพ และเหมาะกับไลฟ์สไตล์ในการทำงานเนี่ยจะต้องเลือกอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับคือเรื่องของขนาดโต๊ะทำงานกับพื้นห้องไอเทมชิ้นแรกๆที่หลายๆคนมักจะให้ความสนใจเวลาจะจัดห้องทำงานคงหนีไม่พ้นโต๊ะทำงานนั่นเองหลายคนนะครับคงจะปวดหัวนะครับเลือกไม่ถูกว่าซื้อหรือว่าเลือกใช้โต๊ะทำงานอย่างไงดูพื้นที่ห้องกับขนาดของโต๊ะที่เราจะต้องการซื้อก่อนเพราะแต่ละคนในพื้นที่ใช้สอยแล้วก็ตำแหน่งการวางโต๊ะทำงานที่แตกต่างกันออกไป ต่อมาอันที่สองครับคือการเลือกใช้เก้าอี้เพื่อสุขภาพในการทำงาน ซึ่งคนที่ต้องนั่งทำงานเป็นเวลานานๆอย่างพวกเราเนี่ยการที่จะต้องมาทนนั่งเก้าอี้ปกติย่อมไม่ดีอย่างแน่นอนเลยนะเก้าอี้สุขภาพจึงเป็นนวัตกรรมที่ออกแบบมาเพื่อรองรับกับร่างกายของมนุษย์เราเป็นหลักเราก็จะอิงเรื่องของ ergonomic ช่วยเรื่องของการลดอาการปวดเมื่อยนะครับหรือว่าอาการล้าจากการนั่งทำงานเป็นเวลานานๆก็จะส่งผลให้ลดโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดออฟฟิศซินโดรมได้นั่นเองต่อมานะครับเรามาดูเรื่องของความเป็นระเบียบของโต๊ะกันบ้างดีกว่า เมื่อเราเลือกไอเทมชิ้นหลักไม่ว่าจะเป็นโต๊ะทำงานหรือว่าเก้าอี้ทำงานได้แล้วเนี่ยคงจะถึงเวลาที่จะต้องมาลงรายละเอียดบนโต๊ะทำงานกันบ้าง หลายคนคงต้องเคยประสบปัญหานะครับเรื่องของความยุ่งเหยิงบนโต๊ะทำงาน ไม่ว่าจะเป็นเอกสารต่างๆ ที่ไม่ได้ถูกจัดเก็บให้เรียบร้อย ผมเลยอยากจะมาแนะนำอุปกรณ์เสริมตัวหนึ่งเลยนะครับที่รับรองว่าจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของทุกคนได้เป็นอย่างดีเลยแขนจับจอนั่นเองซึ่งตัวนี้ครับมันเหมาะกับคนที่ต้องการใช้งานคอมหลายจอ หรือว่าจะใช้จอเดียวเนี่ยมันก็ใช้ได้เพราะว่าข้อดีของมันเลยนะครับคือการที่เราจะประหยัดพื้นที่บนโต๊ะของเรา เนื่องจากแขนจับจอนะครับจะช่วยยกจอคอมของทุกคนให้ลอยขึ้นจากพื้นช่วยให้เราสามารถทำงานตามหลัก ergonomic ได้อีกด้วย เพราะว่าจอของมันจะถูกยกขึ้นระดับสายตาทำให้เราไม่ต้องก้มหรือว่าเงยให้เมื่อยคอนั่นเองก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการเพิ่ม productivity ให้กับโต๊ะทำงานของเรา มันมีของอยู่ สองสาม ชิ้นที่เราควรจะให้ความสนใจกับการเลือกซื้อในแต่ละครั้ง หรือว่าใครนะครับที่มีปัญหาหรือว่าประสบปัญหาอะไรกันอยู่นะครับอยากจะมาแชร์อยากจะมาถามกันเนี่ยสามารถคอมเมนต์พูดคุยให้ล่างได้เลยนะครับสำหรับ อี พี นี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าบ๊ายบายครับ